วันนี้พาทุกท่านมาชม All New Honda BRV Mini เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่ง ซึ่งจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ หลังจากที่ตัว Honda BRV รุ่นปัจจุบันนะครับมีการทำตลาดมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งมาถึงณปัจจุบันนะครับตัว BRV รุ่นปัจจุบันก็มีการทำตลาดมามากกว่า หก ปีแล้วนะครับ คู่แข่งรายอื่นๆนะครับก็มีการเปิดตัวรุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Veloz Mitsubishi Xpander รวมถึงตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโฉมนะครับ โดยในครั้งนี้นะครับตัว Honda BRV นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอก ภายในใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่มิติตัวถังตัวรถนะครับ All New Honda BRV นะครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับตัวรุ่นปัจจุบันนะครับมีความยาวขึ้นกว่าเดิม สามสิบสี่ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้างขึ้นกว่าเดิม สี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร สูงขึ้นกว่าเดิม สิบเก้า มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ยาวขึ้นกว่าตัวเดิมอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร และด้วยตัวถังที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นแบบเบนซิน รหัส แอล หนึ่งห้า แซด เอฟ เป็นแบบ สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับระบบแปรผันวาล์ว ไอ วี Tech นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ พร้อมกับรองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ อี ยี่สิบ โดยตัวนี้นะครับก็เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ในส่วนของระบบแชสซีและก็ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam ระบบเบรกนะครับเป็นแบบ Disc Brake คู่หน้านะครับ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ ยังไม่ให้ Disc Brake ทั้งสี่ล้อเหมือนกับคู่แข่งนะครับ อย่างตัว Veloz มาดูต่อในด้านการดีไซน์นะครับ ตัว All New Honda BRV นะครับมาพร้อมกับการดีไซน์เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ ดูมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูเป็นรถ เอส ยู วี Crossover ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมกับโลโก้ Honda ที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทางด้านบนนะครับก็มาพร้อมกับตัวแถบโครเมียมนะครับที่ลากยาวตั้งแต่ด้านซ้ายจนถึงด้านขวา รับกับตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ พร้อมกับตัว Daytime Running Light กันชนด้านล่างนะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับ มีการตกแต่งคิ้วพลาสติกสีดำนะครับ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอก พอมาดูต่อที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูเรียบง่ายนะครับ มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ลากยาวตั้งแต่ตัวบริเวณไฟหน้าจนไปถึงไฟท้ายนะครับ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ใช้ยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ส่วนด้านหลังของตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเหมือนกับนำตัวไฟท้ายของตัว Honda City นะครับมาใส่ในตัว BRV เลยนะครับและก็มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามกันชนด้านล่างก็ดีไซน์ใหม่นะครับ โดยรวมภายนอกนะครับถ้ามองจากด้านหน้าตัวรถนะครับผมว่ามันดูดุดันดูเท่มากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับแต่ดีไซน์ทางด้านหลังผมว่ามันยังดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับถ้ามีการปรับเรื่องของไฟท้ายใหม่อีกนิดนึงนะครับผมว่าน่าจะสวยมากยิ่งขึ้น มาดูต่อกันที่ภายในของตัวรถนะครับภายในของตัวรถนะครับมาพร้อมกับดีไซน์นะครับใหม่ทั้งหมดนะครับมาในโทนสีดำตัดกับตัวพลาสติกสีเงินนะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับหุ้มหนังพร้อมกับหน้าจอตรงกลางที่เป็น Infotainment นะครับขนาดใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบ Air Auto นะครับปรับระดับอุณหภูมิได้ ช่องแอร์ก็เป็นแบบสี่ช่องนะครับมาตรฐานนะครับไม่ได้ดีไซน์หวือหวาอะไรเท่าไหร่นะครับคอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที ตัวเบรกมือนะครับยังไม่ได้เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้เหมือนกับคู่แข่งรายอื่นๆนะครับยังเป็นคันโยกดึงขึ้นมานะครับแล้วก็มีพนักแขนทางด้านหลังนะครับ และนอกจากนั้นนะครับตัวภายในห้องโดยสารของตัว BRV นะครับก็จะมีการกระจายตัวปลั๊กนะครับ Outlet เนี่ยกระจายอยู่ทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามนะครับ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัว All New Honda BRV นะครับก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับหรือว่า Honda Sensing ที่ใส่จัดเต็มมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam มีระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกจากนอกช่องจราจรนะครับหรือว่า อาร์ ดี เอ็ม มีระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจรนะครับ แอล เค เอ เอส มีระบบเตือนการชนรถนะครับและก็คนเดินถนนนะครับพร้อมกับระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี เอส มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับหรือว่า Adaptive Cruise Control แล้วก็มีระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับหรือว่า แอล ซี ดี เอ็น นั้นนะครับยังมาพร้อมกับระบบอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Engine Remote Start หรือว่ากุญแจรีโมทที่สามารถกด Start ได้จากภายนอกตัวรถ มีระบบล็อกรถอัตโนมัตินะครับเมื่อเดินห่างออกจากตัวรถ Walk Away Auto Lock มีระบบล็อกรถอัตโนมัตินะครับเมื่อความเร็วถึง speed ที่ตั้งไว้ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch นะครับที่จะมีการติดตั้งอยู่ทางมุมซ้ายของกระจกมองข้างนะครับ ถุงลมนิรภัยคันนี้นะครับมีมาให้หกตำแหน่งรอบคันนะครับก็จะมีคู่หน้าด้านข้าง แล้วก็ม่านนิรภัยนะครับ และในตัว All New Honda BRV ครั้งนี้นะครับจะเป็นการนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียทั้งคันนะครับก็เหมือนคู่แข่งอย่างตัว Veloz และก็ Xpander รวมถึง เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับไม่เหมือนรุ่นปัจจุบันของ BRV นะครับที่ผลิตในประเทศไทยที่ตัวโรงงานโรจนะนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว All New Honda BRV Mini เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆในตลาดนะครับ ถ้าไม่ได้รีบร้อนในการใช้รถแต่อย่างใดนะครับ ผมว่ารอตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับจากทางด้านหน้าเนี่ยก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ และก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยนะครับ Honda Sensing ที่จัดเต็มมาให้นะครับ ซึ่งผมว่านะครับสู้คู่แข่งได้แน่ๆนะครับอย่าง Veloz หรือว่าตัว Xpander นะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Spec Option และราคานะครับ ผมจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ